สวัสดีสบายดีคุณผู้ชมมื้อนี้สิมาแกงปลาเด้อ <laughs> มาเบิ่งแกงปลามื้อนี้ หลานบ่อยู่หลานเรียนดนตรี เสียงดังบ่ได้ เงียบๆ <laughs> มาลักเฮ็ดอยู่ผู้เดียว มีเห็ด มีเห็ด แกงใส่ปลา ไข่มดแดง แล้วก็มี ผักหวาน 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 ต้นหอม อืม ผักผักใส่แกงปลา อืม เดี๋ยว ล้างปลาก่อนเด้อเดี๋ยวล้างปลาก่อนเอาเกลือล้างปลาดีๆก็มันสิคาว แกงปลานะบ่เดือดแล้ว สิใส่เห็ดใส่เครื่องปรุงลงไปบัดนี้ อะไรก่อนน้ำปลาร้าน้ำปลาร้าใส่มันจั่งนัวนี่ เริ่ม แล้วก็เห็ด ใส่เห็ดลงไป เออ เนี่ย ใส่เห็ดลงไป แล้วก็ รอมันเดือดก่อนเนาะ ผิดผิดถูกถูกก็อยากเฮ็ด <laughs> โอ้ย แล้วก็ รสดีลงไป จะอร่อยไหมล่ะนิดเดียวเอง ใส่ลงไป ใส่ น้ำยังบ่เดือดเด้บัดนี้ใส่เห็ดลงไปแล้วน้ำบ่เดือด อืม มันต้องเอาอันนี้มาใส่ มันจึงสิกันลมมันลม <laughs> อันนี้กันลม <laughs> อืม หม้อจั่งสิเดือดไว โดนแล้วเดะแม่ค้างไว้นี่ ฝนก็กำลังตกโอ้ยใจมันคัก ฝนมาอีกแล้วเด้อพี่น้องคนกรุงเทพเรา เป็นจั่งใดทางบ้านพี่น้องฝนตกบ่ ทางนี้ตกว่าซุมื้อ เมื่อวานก็ตก นี่ผักหวาน หม้อเดือดก็ใส่ผักหวานได้ ใส่ผัก ใส่ไข่มดแดงก็แล้ว ผักหวานนี่กำละจักบาทบุ ซื้อมาสองกำ ผักติ้ว ดอกผักติ้ว อือ เทื่อสิมาฮอดเราเนาะ ส่ำนี้ก็ถือว่าดี ไข่มดแดงลงไปนำล่ะเนาะ หม้อเดือดล่ะ เห็ดมันก็ ไข่มดแดงกับต้นหอม ล้างแล้วเรียบร้อยไข่มดแดงก็ได้ล้างอย่างสะอาด <laughs> แต่ปลาก็ล้างเกลือบักอย่างคัก ซาว <laughs> ซาวเกลือล้างตั้งสองเทื่อ ย้านมันอันนั้น ย้านบ่สะอาด บ่กล้ากิน บ่มั่นใจ ผงชูรสใส่ก่อน เจ็ดอีกกันนะ ต้องใส่เบาแก๊สตัวนี้เนาะ อ่ะ เบาแก๊สของแม่นนะ แก๊สมันพรบ่เดือด ใส่น้อยก็แซ่บน้อย ใส่หลายก็แซ่บหลาย ใส่ลงไป ต้องพอดีพองาม เดี๋ยวต้นตะหลานล่ะ ไวโอลิน <laughs> มันก็ยากขึ้นไปเรื่อย <laughs> เมื่อไหร่จะเสร็จ เมื่อไหร่จะเสร็จ เพลงนี้เล่นยากเลยสามอาทิตย์ละ สามอาทิตย์แล้วจูเนียร์บ่ผ่านแสดงว่ามันยากหลายเติบ ธรรมดาจูเนียร์นี่ผ่านผ่านผ่านนี่เล่นเพลงใดครูจนได้ย้อง แต่ว่าเพลงนี้สิยากอยู่ กินกินฝืดแล้วจูเนียร์เพลงนี้ ไวโอลิน เก่งนะเล่นไวโอลินได้นะไม่ธรรมดานะ ใส่ผักด้วยบัดหม้อเดือดแล้ว หม้อเดือดปุ๊บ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 อืม อืม อืม ผักหยบก็ได้ท่อนตัว เห็ดก็สุกแล้วเดี๋ยวซิมมันก่อนเด้อ แซ่บบ่ อืมใส่น้ำปลาร้าอีก จาง มันอยากจาง ชึบ อืมมันสินัวบะ ว่า อันจืดจืดจืด เฮ็ดไหนสิกินได้บ่นี่ แกงปลานี่
สั่งอย่างเขาทำให้ ฝากเขาทำให้
อืม
ไปสั่งปลาหมึกเขาให้เกี๊ยวมา
ออกเปรี้ยวนิดนึง สุกแล้วบัด ปิดแก๊สก่อนเด้อพี่น้องบัดนี้สุกแล้วแหน่ดอกแคเก็บมื้อเช้าบ่ได้ต้ม อืม เนี่ย ทอดบ่ได้ต้มเก็บไว้ อ่ะพอแล้ว ปิดแก๊สก่อน สำหรับคลิปนี้ก็ มีเท่านี้แหละจ้าแนวกินแลงเฮา นี่ล่ะ <laughs> กินข้าวแลงเฮ็ดเพื่อลูก ยายนั่นกินเนี่ย ไม่กี่คำดอก ถ้าลูกเขาแวะเขามาหา อืม กล้องหน้ากล้องหน้าสิ สำหรับคลิปนี้ก็ มีแค่นี้แหละจ้าแกงปลากินแลง มื้อหน้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะบ๊ายบายสบายดีสวัสดีจ้า